สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเทคนิคง่ายๆในการเพิ่มยอดการเข้าชมสตรีมสดไลฟ์สด กันนะคะ อย่าลืมคลิกลิงก์ด้านล่างกันไปนะคะ คลิกลิงก์กันมาแล้วนะคะ ก็เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์ KM-Social แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้เป็นเว็บไซต์บริการเพิ่มไลค์เพิ่มแชร์เพิ่มคอมเมนต์เพิ่มรีวิวนะคะ เป็นบริการออนไลน์ 24 ชั่วโมงเลย มีแอดมินคอยบริการด้วยตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ ตัวแพลตฟอร์มนะคะ มีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นของ Facebook YouTube IG TikTok Twitter Telegram และอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ การใช้งานง่ายยอดขึ้นไวราคาก็ถูกมากๆเลยด้วย ลองไปเลือกดูรายละเอียดเลือกใช้งานกันดูนะคะ เพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานสามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ หรืออยากตรวจสอบบริการกันก่อนได้ตรงนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะจะเป็นบริการของทางเว็บไซต์ KM-Social นะคะ การสมัครเข้าใช้งานนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ สมัครเข้าใช้งานได้ตรงนี้เลยค่ะ ใส่ชื่อผู้ใช้งานเป็นภาษาอังกฤษ 5 ตัวนะคะ อีเมล รหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านอย่าลืมติ๊กตรงนี้ค่ะ กดสมัครกันไปได้เลย หรือสมัครผ่านลิงก์ Google ได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยค่ะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดที่เคยล็อกอินกันไปแล้ว สามารถย้อนกลับได้เลย กดเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ KM-Social แล้วนะคะ ด้านในก็จะมีแพลตฟอร์มอยู่ค่ะ กดไปที่แพลตฟอร์มนั้นๆก่อนเลยนะคะ อยากได้แพลตฟอร์มไหน หรือกดทั้งหมดนี้ก็จะมีทุกแพลตฟอร์มก็จะอยู่หน้านี้กันเลยค่ะ บริการด้านในค่ะ มีอยู่หลากหลายบริการ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มไลค์เพิ่มแชร์ เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มติดตาม เพิ่มรีวิว เพิ่มการเข้าชมสตรีมสดไลฟ์สดนะคะ มีอยู่หลากหลายบริการเลย ก็เลือกกันไปได้เลยค่ะ แพลตฟอร์มตรงนี้นะคะ วันนี้จะเลือกเป็น TikTok ค่ะ กดไปที่ TikTok หมวดบริการตรงนี้นะคะ วันนี้จะเลือกเป็นการเข้าชมสตรีมสดไลฟ์สดนะคะ ขอเลือกเป็นมีถึง 3 หมวดหมู่กันเลย ขอเลือกเป็น S2 นะคะ บริการด้านในมีอยู่หลากหลายบริการมากๆ ก็เลือกกันไปได้เลย ขอเลือกเป็น 1368 ตรงนี้ 1369 ตรงนี้นะคะ 15 นาที ขวามือตรงนี้ค่ะ จะเป็นรายละเอียดของแต่ละเลขบริการนะคะ ส่วนลิงก์ตัวนี้เลือกโพสต์เลือกวิดีโอไลฟ์สดที่ต้องการจะใช้บริการกันได้เลย ขอเลือกวิดีโอไลฟ์สดเป็นตัวนี้แล้วกันนะคะ กดเข้าไปด้านในได้เลยค่ะ คัดลอกลิงก์แนะนำไปวางกันได้เลยนะคะ ยอดเดิมอยู่ที่ 4 นะคะ ปริมาณขั้นต่ำตรงนี้อยู่ที่ 50 ค่ะ ใส่กันไป 50 ในราคา 4 บาท กดสั่งซื้อกันไปได้เลยค่ะ ตอนนี้ก็ระบบได้รับการสั่งซื้อแล้วค่ะ เราก็รอยอดขึ้นกันสักครู่หนึ่งค่ะ ไปดูหน้าประวัติการสั่งซื้อกัน หน้านี้จะเป็นหน้าประวัติการสั่งซื้อนะคะ จะเป็นออเดอร์ทั้งหมดที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วค่ะ เพื่อนๆสามารถย้อนกลับดูรายละเอียดกันได้เลยนะคะ ทุกๆออเดอร์จะอยู่หน้านี้เลย สถานะตอนนี้รอทางระบบดำเนินการเติมยอดเข้ากันสักครู่หนึ่งนะคะ ไปดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินตรงนี้นะคะ มีถึง 4 ช่องทางกันเลย ก็จะเป็นตัวสแกน QR Code นะคะ True Money Wallet Crypto นะคะ ตัวนี้โอนเงินต่างประเทศง่ายดายที่สุดเลยนะคะ และอังเปา Wallet นะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลย ตัวนี้นะคะ ตัวติดต่อแอดมินตัวนี้ค่ะ เพื่อนๆท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้าเข้าแชทสักนิดนึงนำเลขออเดอร์นะคะ มาวางกันตรงนี้ได้เลยนะคะ ส่งตัวกันไปได้เลยค่ะ ส่งรูปตรงนี้ได้ด้วยนะคะ หรือหากเพื่อนๆท่านใดที่อยากได้ความสะดวกรวดเร็วก็ติดต่อไลน์กันตรงนี้ได้เลยค่ะ สำหรับแนะนำเพื่อนตรงนี้นะคะ แนะนำเพื่อนตรงนี้เพื่อนๆท่านใดที่สนใจสามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้กันไปได้เลยค่ะ ทุกๆการเติมเงินของทางเพื่อนๆนะคะ ก็จะได้รับโบนัส 5% กันเลย ตอนนี้นะคะมีซีรีส์กันด้วยนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ก็เติมเงินครบ500 แล้วก็สามารถเลือกดูซีรีส์ได้อย่างเต็มที่เลยนะคะ การคืนเงินตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ อยากรู้ยอดเงินนะคะ ที่ได้รับการคืนมานะคะ ก็สามารถมาตรวจสอบได้ที่หน้านี้เลย บริการนะคะ บริการของเว็บไซต์ตัวนี้นะคะ ทุกๆบริการทุกๆแพลตฟอร์มจะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยค่ะ เพื่อนๆสามารถย้อนกลับดูรายละเอียด มาดูรายละเอียดกันได้ที่หน้านี้เลยนะคะ สามารถตรวจสอบรายละเอียดกันได้ตรงนี้ และสั่งซื้อกันได้ที่หน้านี้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะยอดการเข้าชมก็ได้ค่อยๆเพิ่มขึ้นกันมาแล้วนะคะ เพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการนี้กดผ่านลิงก์กันไปได้เลยค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังรับชมกันนะคะ